สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายเรื่องของ Präpositionen นะคะ มันมีชื่อว่าตัวนี้วันนี้นะ กลุ่มคำเหล่านี้นะคะ มันมีชื่อว่า Präpositionen นะคะคำถามมีอยู่ว่าอะไรคือ Präpositionen นะคะ Präpositionen เนี่ยก็คือตัวที่มีชื่อว่า an auf นะคะ พวกนี้ที่ข้างๆ ข้างหน้า ข้างหลัง ตรงกลางอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมี an auf แล้วก็มี in นะคะ มี über เนาะ แล้วก็จะมี unter นะคะ มีบังนิดนึงนะคะ มี vor นะคะ แล้วตัวยากๆหน่อยนะคะ ก็จะมีตัวที่มีชื่อว่า hinter hinter แปลว่าข้างหลังใช่ไหมคะ hinter neben แล้วก็จะมีตัว zwischen zwischen เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะคะ โอเค ตัวนี้เขาเรียกว่า Präpositionen นะคะ Präpositionen เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าในเรื่องนี้นะคะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของ Dativ นะคะ Dativ นั่นเอง ตัวนี้เดี๋ยวขอเขียนไว้กล่องสีตรงนี้นะคะ Moment จะเกี่ยวกับเรื่องของ Dativ นะคะ so Dativ นะ อันดับแรกเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับคำว่า Dativ ก่อน หรือว่าตัวที่มีชื่อว่า Dativ ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องท่องก่อนนะคะ Dativ คืออะไร เอ้าทำไมมันเลื่อนไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวนะ เอ๊บอ่าฮะ Dativ คืออะไร Dativ ก็คือนะคะ ตัวไหนก็ตามที่เป็น der นะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็น dem ตัวไหนก็ตามที่เป็น die เราต้องเปลี่ยนเป็น der ตัวไหนก็ตามที่เป็น das เราต้องเปลี่ยนเป็น dem สองอันขึ้นไปเป็น die ใช่ไหมคะ เราต้องเปลี่ยนเป็น den นะคะ บางครั้งมี n อยู่ข้างหลังของคำนั้นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Dativ อันเนี้ยเราต้องท่องก่อนถึงจะทำได้นะคะ ท่องตัวนี้ก่อนเนาะ จากนั้นค่ะ จากนั้นเราจะทำยังไงต่อ นั่นก็คือเรื่องของ Präposition นะคะ สิ่งของที่อยู่นิ่งๆนะคะ เช่น อันนี้เป็นตู้แล้วกันนะตู้อ่ะเป็นโซฟาแล้วกันอ่ะ Moment โซฟานะคะ อือหือ อันนี้เป็นโซฟา แล้วสิ่งของมันอยู่นิ่งๆ เช่น หนังสือ อยู่บนโซฟา อยู่ข้างโซฟา อยู่หน้าโซฟา อยู่หลังโซฟา นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะใช้กับ Dativ ก็คือสิ่งของสิ่งนั้นมันไม่เคลื่อนที่แล้วนะคะ หรือเอาเข้าใจง่ายๆเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาแปลตัวนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวทุกคนจะงงนะคะ นั่นก็คือ an an แปลว่าอะไร ใน YouTube มีเยอะมากเลย an แปลว่าข้างๆนะคะ auf แปลว่าบน เนาะ in แปลว่าใน นะคะ über แปลว่าเหนือ อยู่บนนั่นเอง อยู่บนนะคะ แล้วก็จะมี unter unter แปลว่าใต้ อยู่ใต้นะคะ vor แปลว่าข้างหน้า เนาะ hinter แปลว่าด้านหลังข้างหลังนั่นเอง ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมี neben neben แปลว่าข้างๆเหมือนกันค่ะ ข้างๆ แล้วก็ zwischen zwischen แปลว่าระหว่าง ระหว่างสองสิ่งนะคะ เราเลยแบบพิเศษหน่อยนะคะตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะต้องทำแบบ plural หรือสองอันขึ้นไปนั่นเอง ตรงนี้ zwischen ก็คือระหว่างค่ะ so ตัวนี้นะคะในบทนี้เนาะเขาจะให้เราใช้กับ Dativ นั่นก็คือทุกคนจะต้องท่อง Dativ ให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะทำตัวนี้ได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราบอกว่า นะ เราบอกว่า ข้างๆโต๊ะ ข้างๆโต๊ะใช่ไหมคะ ข้างๆของเราเมื่อกี้คือ an ใช่ไหมคะ แล้วคำว่าโต๊ะคือ Tisch ทุกคนจะต้องรู้เพศของโต๊ะก่อนนะคะ ถ้าเราไม่รู้เพศของโต๊ะเนี่ยเราจะทำตัวนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพศคือสำคัญเท่าชีวิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตารางที่เราท่องมาเมื่อกี้ หรือ Dativ ที่เราทำมาเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะยกไปข้างล่าง เดี๋ยว ยกไปข้างล่างเนาะ โอเค Dativ ตรงนี้นะคะเราก็ต้องดูก่อนนะคะ Tisch เป็นเพศ der ใช่ไหม Tisch เป็นเพศ der เราก็มาดู der ค่ะ der an ตัวนี้นะคะ ก็คือสิ่งของนั้นไม่ได้เคลื่อนที่แล้ว an ตัวนี้จะใช้กับ Dativ คือกล่องนี้เลย คือตรงนี้เลยนะคะ ถ้าตัวไหนที่เป็น der จะต้องเปลี่ยนเป็น dem เพราะฉะนั้น Tisch เป็นเพศอะไร เราต้องถามตัวเอง Tisch เป็นเพศ der นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูตารางค่ะ der ก็คือ dem นั่นเอง ตรงนี้ต้องเติม dem ก็คือเราต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจาก der เป็น dem นะคะ ตรงนี้เลยเติม dem แล้วทีเนี้ยตรงคำว่า an มันสามารถย่อได้ค่ะ an dem ตัวย่อของเขาคือ am นั่นเอง นะคะ มันเป็นตัวย่อ หรือเราจะเขียน an dem ก็ได้ หรือเราจะเขียนตรงนี้ก็ได้ an dem อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะเขียน am ก็ได้ ได้2เวอร์ชันนะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าสมมุติว่า เราอยากจะบอกว่า อยู่บนอะไรดี อยู่ในครัวนะคะ ในคือ in ใช่ไหมคะ ครัวก็คือ Küche นะคะ Küche ลงท้าย a เป็นเพศอะไรคะ ต้องถามตัวเองก่อน ตัวข้างหลังเราต้องถามตลอดเลยว่าเป็นเพศไหนนะคะ เป็นเพศไหนเอ่ย ลงท้าย a เป็นเพศ die นะคะ แล้วก็มาดูตาราง die ค่ะ die ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็น der นะคะ ตรงนี้เลยเติม der เนาะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเป็น das ล่ะ อะไรเป็น das โซฟาแล้วกัน โซฟานะคะ เป็นเพศ das นะคะ เราจะบอกว่าอยู่บนโซฟา เราก็ต้องรู้ว่าคำว่าบนในภาษาเยอรมันคืออะไร คือ auf นะคะ จากนั้นเราก็มาดูตารางค่ะ das ต้องเปลี่ยนเป็น dem นะคะ ก็เราก็ dem เลย ตัวนี้ไม่มีตัวย่อนะคะ มีตัวย่อแค่ตัวนี้ ตัว am นะคะ มีตัวย่อแค่ตัว Tisch ตัว der ตัวเดียว ตัวนี้นะคะ ตัวย่อตัวอื่นไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวที่เราต้องผันนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ แล้วตัวไหนใช้ตัวสุดท้าย ตัวนี้เราก็ใช้แล้ว ตัวนี้เราก็ใช้แล้วนะคะ ตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ die สองอันขึ้นไปใช่ไหมคะ เราอยากจะบอกว่า อยู่ระหว่าง คือตัวนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ ตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะใช้กับ zwischen เท่านั้นนะคะ zwischen จะต้องใช้กับตัวนี้อ่ะตัวเขียนไว้นะ zwischen เท่านั้นนะคะ zwischen zwischen แปลว่าระหว่างนั่นเองนะคะ zwischen แปลว่าระหว่างเนาะ เราจะบอกว่า zwischen ระหว่างโต๊ะสองตัวสองอันนะคะ zwischen จากนั้นค่ะเราก็มาดู 2 อันขึ้นไปในภาษาเยอรมันเป็นเพศ die หมดเลยนะคะ die ก็ต้องเปลี่ยนเป็น den อยู่ระหว่างอะไรดี den ระหว่างโซฟาแล้วกันอะ Sofas มีตัว s นะคะ 2 อันขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นตัวที่จะใช้ตัวนี้คือมีคำเดียวค่ะ นั่นก็คือคำว่า zwischen นอกนั้นเราก็ผันตามปกติค่ะ แต่เราต้องรู้เพศตรงนี้นะคะ ต้องรู้ว่าคำที่มันเขียนตัวใหญ่คือเพศอะไร เราถึงจะทำได้ ถ้าเราไม่รู้ตัวนี้เราก็ทำไม่ได้ในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่ามองข้ามเพศนะคะ เวลาเราไปในระดับสูงๆหน่อย ถ้าไม่ได้เพศเนี่ยเสร็จแน่ๆเลยอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมบังล่ะคะ โอเค เสร็จแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนจะต้องรู้เพศนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าบังหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ไลฟ์อยู่ โอเค อย่าทุกคนลองดูนะ ให้ไปอันดับแรกสรุปค่ะ 1ต้องรู้ความหมายของคำเหล่านี้ว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ ข้างๆ ข้างบน ข้างหน้า ข้างหลังนะคะ จากนั้นค่ะ แล้วก็ท่องตารางนี้ค่ะ ตารางนี้ ตาราง Dativ ของเรานะคะ ท่องตารางนี้เลย ท่องเก็บไว้เลยได้ใช้แน่นอนนะคะ พอท่องเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำตัวนี้ เอาตัวที่มันมี an in อยู่ตรงนี้นะคะ เอาไว้ข้างหน้า ตรงกลางต้องผันนะคะ ตรงกลางต้องผัน แล้วตัวข้างหลังต้องรู้ว่ามันเป็นเพศไหนเนาะ โอเค ยะ ตัวนี้นะคะก็คือ Präposition ที่ใช้กับ Dativ นั่นเองนะคะ ตอนไหนเราใช้ Dativ ก็คือตอนที่เราถามว่า wohin นั่นเองนะคะ ตอนที่เราถามว่า wohin ถ้าเราโทษทีค่ะ ตอนที่เราถามว่า wo Entschuldigung sorry ตอนที่เราถามว่า wo นะคะ wo คือใช้กับ Dativ โทษทีนะคะ พูดผิด wo ใช้กับ Dativ นะคะ ส่วน wohin จะใช้กับนะคะ Akkusativ นั่นเอง ตอนนี้เราได้แล้วนะ ก็คือตรงที่ Dativ นั่นเองคือตัวนี้นะคะ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆ คนได้เนาะ ถ้ามีอะไรก็พิมพ์ไว้ข้างล่างนะคะ เขียนไว้ข้างล่าง เดี๋ยวมาดูให้ โอเค Bis dann ciao.